ต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงไปกับเมนูมัทฉะที่ผสมความเป็นไทยอย่างลงตัวกับเมนูมัทฉะใบเตย ซึ่งเมนูนี้มุกจะใช้แคปซูลมัทฉะลาเต้แคปซูลระบบ Dolce Gusto จากทาง Duchess ค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำใบเตยโดยการต้มไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างที่รอเราก็จะมาทำมัทฉะกันค่ะ ซึ่งแคปซูลตัวนี้มาพร้อมกับแคปซูลนมและแคปซูลมัทฉะเลย วันนี้เราจะใช้แค่แคปซูลมัทฉะนะคะ สอง แคปซูล ที่หน้าแคปซูลตัวมัทฉะจะเป็นเลขสองนะคะ จากนั้นปรับระดับน้ำตามหน้าแคปซูล หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จเราก็จะใช้น้ำใบเตย ห้าสิบมิลลิลิตร ตามด้วยไซรัป ยี่สิบมิลลิลิตร เติมน้ำแข็ง ปิดท้ายด้วยมัทฉะที่เราเตรียมไว้ได้เลย เท่านี้เราก็จะได้มัทฉะลาเต้ที่มีกลิ่นหอมใบเตยสมุนไพรพื้นบ้านของไทย ที่ให้รสชาติที่กลมกล่อมและดับกระหายคลายร้อนค่ะ